ถึงมือ iHAVECPU เรียบร้อยครับสำหรับ Intel Gen สิบสาม ที่เป็นตัว Non K สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้มีคิวในส่วนของ ซี พี ยู หลายๆคนที่รอคอยเนาะผมจะพรีวิวก่อนแล้วกันตอนนี้ของมาเพิ่งถึงแบบสดๆร้อนๆดังนั้นนะเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สเปคอาจจะยังไม่มั่นใจในส่วนของความเร็วกิกะเฮิรตซ์สูงสุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมพอใบ้คร่าวๆได้เพราะว่าตอนนี้ในข้อมูลในเว็บ Intel ก็ยังไม่มีในข้อมูลอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นแค่ข่าวลือที่ผมเปิดเจอนะใน Google มันยังไม่มีใคร test กันเป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยมันยังไม่ออกดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยอาจจะไม่แม่นในส่วนของความเร็วสูงสุดอย่าง boost clock base clock หรือว่า cache อะไรอย่างเงี้ยแต่ core และ thread เนี่ยพอได้อยู่นั่นเองแน่นอนตัว K มันออกมาก่อนแล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็น ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค ไอพวกนั้นมันชัดอยู่แล้ว ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค หรือว่าแม้กระทั่ง ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค แล้วก็ เค เอฟ อะไรแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นตัวความหวังที่ออกแบบออกออกมาเนี่ยที่เป็นตัว non K นะครับรวมถึงตัว F ที่ออกมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ ไอ สาม สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ โอ้ยมาแล้วนะครับสี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสี่ เขาว่ากันว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเดี๋ยวเราค่อยว่ากันผมยังไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบนะครับยังไม่แน่ใจว่า cache ได้ถูกปรับเพิ่มหรือเปล่าหรือว่า cache จะเท่าเดิมนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชัวร์ละมันมีแค่สี่ core แปด thread จะไม่มี E core นะครับรวมถึงถ้าเป็น ไอ สาม ตัวที่แรงกว่าเดิมตัวนี้ปกติแล้วเนี่ย ไอ สาม สิบสาม หนึ่งร้อย ตัวนี้ที่เป็นตัว non F เนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นเปลี่ยนไปเห็นได้ชัดเลยนะครับจะเป็นส่วนของการ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับในส่วนของ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็น Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดสามศูนย์ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่อย่าง เจ็ดเจ็ดศูนย์ ทำให้มัน Quick Sync ดีขึ้นเล่นเกมดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่ะแต่ก็คือสี่ core แปด thread เหมือนเดิมแล้วก็รวมถึงโอ้ตัวนี้ ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ เนี่ยถูกพัฒนาไปจาก สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับได้ข่าวว่า Multi Thread เนี่ยแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Single Thread เนี่ยพอๆกันที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดๆเนี่ยมันก็คือ E core ที่เพิ่มเข้ามาถูกต้องไหมครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือน ไอ ห้า สิบสอง หกร้อย เค ที่มันลด clock ลงมาเทอร์โบตัวนี้น่าจะ สี่จุดหก นะหก core สิบสอง thread ใน P core และที่สำคัญที่สุดคือมันจะมี E core มาอีก E core สี่ core สี่ thread ดังนั้นเนี่ย ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ตัวนี้นะครับแตกต่างจาก สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ชัดเจนใน ไอ สาม อาจจะไม่ค่อยแตกต่างเพราะไม่มี E core พูดง่ายๆคือ ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ทุกตัวมี E core หมดเลยขั้นต่ำคือสี่ core สี่ thread อย่างตัวนี้คือ ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ เนี่ยมี E core สี่ core สี่ thread ดังนั้นจะกลายเป็น สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดหก นะครับนี่ตัวความหวังเลยฮะตัวนี้เนาะ สิบสาม สี่ร้อย เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเพราะว่า สิบสาม สี่ร้อย เนี่ยมันก็เหมือนกับตัวนี้แหละใช่ไหมสิบ core สิบหก thread แต่มี Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ ผมแนะนำตัวนี้ถ้าใครแบบเพิ่มเงินเข้าไปอีกนะผมแนะนำตัวนี้ครับ ไอ ห้า สาม ห้าร้อย ครับถ้าตัวนี้ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ คือ ไอ ห้า สิบสอง หกร้อย เค ลด clock ตัวนี้คือ ไอ ห้า สาม หกร้อย เค ลด clock พอนึกภาพออกไหมครับ เพราะว่าตัวนี้ ไอ ห้า สามห้าร้อย ปกติแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงแค่กิกะเฮิรตซ์แต่ว่าอันนี้ E core แม่งเพิ่มมาเท่าหนึ่งครับ กลายเป็น หก core สิบสอง thread ใน P core และ E core ตัวนี้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งกลายเป็น แปด core แปด thread ดังนั้น ไอ ห้า ตัวนี้คือ สิบสี่ core ยี่สิบ thread โอ้โห เหลือครับ ถ้าได้ข้อมูลที่แน่ใจ ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งแต่นี่ขอพรีวิวก่อนอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว นี่คือ ไอ ห้า สามห้าร้อย สิบสี่ core ยี่สิบ thread ไอ เจ็ด สามเจ็ดร้อย มาแล้วฮะอ่ะอันนี้เหมือนเดิมนะ เมื่อเทียบกับตัว K นะครับ ปรับกิกะเฮิรตซ์ลงอยู่แล้ว ตัวนี้ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread นะครับ แปด core สิบหก thread P core E core แปด core แปด thread รวมถึง สิบสาม เจ็ดร้อย เอฟ มาแล้ว เห็นไหมนะครับ ไอ เก้า ตัว non K มาแล้วเนอะ ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เอฟ อย่างนี้ เห็นไหมน่ารัก ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เอฟ ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เอฟ ก็คือจะเป็น ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread นะครับ เพราะว่า E core ใน ไอ เก้า เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก core สิบหก thread นี่คือ สิบสาม เก้าร้อย ตัวนี้ก็จะมี Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ พูดง่ายๆคือใน เจ็ดสิบสาม เนี่ยในตัว non K ถ้าไม่มี F ก็คือจะมีการ์ดจอ on ซี พี ยู ทุกรุ่นจะเป็น Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ เปลี่ยนแปลงจาก เจ็ดสามศูนย์ ใน เจ็ดสิบสอง มาค่อนข้างเยอะ ความชัดเจนในส่วนของ Gigahertz หรือถึงการผลการทดสอบจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงวันนี้คือของมันเพิ่งมา ผมเองก็พรีวิวตามที่ตาเห็นแล้วกัน เพราะว่าเรื่องข่าวหรือเรื่องอะไรต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยังหาความจริงไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่มาก ข้อมูลอย่างเป็นทางการยังไม่มียกเว้นจะแกะใส่ตอนนี้ ซึ่งของมันเพิ่งมาถึงอะเนาะข้อมูลอย่างเป็นทางการไม่มีเลยเลือกที่จะไม่พูดดีกว่า รอแบบเป็นทางการแล้วเราค่อยมาเจาะลึกกันจริงๆ รวมถึงถ้าผมได้ไลฟ์สดครบทุกรุ่นเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปรีวิวกันดีกว่า ผมเองไม่อยากรีวิวโดยให้ข้อมูลที่มันผิดๆหรือข้อมูลที่มันไม่ชัวร์นะครับผมเองเนี่ยชัวร์ในส่วนของรุ่น ชัวร์ในส่วนของการ์ดจอ on ซี พี ยู แล้วก็ชัวร์ในส่วนของ Core Thread นะครับถ้าพูดกันแบบง่ายๆตรงๆคือ ไอ สาม เจ็ดสิบสาม เนี่ยยังไม่ค่อยเปลี่ยนไปจาก ไอ สาม เจ็ดสิบสอง เท่าไหร่ แต่ต้องลุ้นเรื่อง ไอ พี ซี อีกทีนึง เพราะว่ามันยังมีแค่ สี่ core แปด thread E core ไม่มีแน่นอนนะครับ ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม อย่าง ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ กับ ไอ ห้า สอง สี่ร้อย เอฟ เนี่ยแน่นอนการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็คือ cache ที่เยอะขึ้น แล้วก็การที่มี Hybrid Core เข้ามานะครับมันไม่ใช่ หก core สอง thread เหมือนใน ไอ ห้า สอง สี่ร้อย เอฟ ไปแล้ว แต่ว่ามันกลายเป็น สิบ core สิบหก thread ตรงนี้ดูทรงแล้วดีกว่า ไอ ห้า สอง สี่ร้อย เอฟ พอสมควรนะครับแต่คำถามกลับคือ E core ตรงนั้นเนี่ยที่เพิ่มมา สี่ core สี่ thread เนี่ยจะมีผลต่อ เอฟ พี เอส ไหมจะมีผลต่อ frame rate เท่าไหร่ เล่นเกมจะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุ้มค่าไหมที่จะเปลี่ยนในราคาที่มันแพงขึ้น แต่ว่าใครเอาไปทำงานเนี่ยโอเคเห็นด้วยเร็วกว่า ใครเอาไป stream เห็นด้วยดีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ ไอ ห้า สามห้าร้อย ที่เพิ่มเข้ามาใหม่อย่างไอตัว ไอ ห้า สามห้าร้อย เนี่ยโอ้โห E core double เลยครับกลายเป็น แปด core แปด thread นี่ยังไม่นับ P core อีก หก core สอง thread ดังนั้นเนี่ย ไอ ห้า สามห้าร้อย เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกของ Intel นะผมแจ้งก่อนที่ตัว สิบสาม สี่ร้อย กับ สิบสาม ห้าร้อย มีความแตกต่างกันถึงขั้นฮาร์ดแวร์ปกติแล้วเนี่ยสมมติ สิบสอง สี่ร้อย สิบสอง ห้าร้อย หรือว่า สิบเอ็ด สี่ร้อย สิบเอ็ด ห้าร้อย พวกนี้จะแตกต่างกันแค่กิกะเฮิรตซ์แต่ว่าอันนี้แตกต่างในส่วนของ E core มาด้วยนะครับ ไอ ห้า สามห้าร้อย เนี่ยอาจจะเป็นตัวความหวังของใครหลายๆคนที่ต้องการ ซี พี ยู ราคาย่อมเยาและได้ core และ thread รวมกันถึง สิบสี่ core ยี่สิบ thread นี่คือน้ำจิ้มเล่าให้ฟังประมาณนี้รวมถึง ไอ เจ็ด ไอ เก้า ต่างกันนาคราวนี้ถ้าใครอยากดูตัวจริงผมแกะให้ดูตัวหนึ่งก็ได้แกะตัวไหนดีอะ ไอ ห้า สาม สี่ เอฟ แล้วกันนะครับ สิบ core สิบหก thread ตรงนี้นะครับอยากจะอยากดูว่าแบบ heat sink มันเปลี่ยนหรือเปล่าอ่ะโอเคอันนี้เหมือนเดิมแกะออกมาปั๊บเขาให้ปุ๊บชวบ เหมือนเดิมครับ Stock Cooler รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิม ฐานแกนทองแดงเหมือนเดิมเห็นไหมมีซิลิโคนแถมแกนทองแดงคลิปฟ้าเหมือนเดิมนี่คือ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสองหมดแล้วเหมือนกัน ด้วยด้วยความที่มันเป็น minor change เนาะมัน เจ็ดสิบสามอ่ะมันยังคงอยู่ที่ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่นะครับรองรับ RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ อยู่ แต่ว่า ไอ สาม จะรับ RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ สูงสุดที่ สี่พันแปดร้อย ตัวใหม่จะ ห้าพันหกร้อย อันนี้คือ rumor นะอันนี้คือข่าวลือ แต่ว่าทั้งนี้นั้นผมขอรอรอข้อมูลชัวร์ๆดีกว่านะครับอันนี้คือ ซี พี ยู ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ว้าว มันมาแล้ว นี่ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ core สิบหก thread อือหือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะตามสเปคอะหรือตามหน้าเสือมันแรงกว่า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ อยู่แล้ว แต่ว่าจะแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดไหม ถ้า สิบ เฟรม สิบห้า เฟรมจะแยกออกด้วยตาเปล่าไหมนั่นคือคำถามครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูผลการทดสอบได้เลย ลาไปก่อนฮะ กับตัวนี้ครับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ